สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนะครับวันนี้นะครับเราจะศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องค่ากลางนะครับของทางสถิตินะครับ เริ่มต้นนะครับเรามาดูนะครับวิชาที่ว่าด้วยสถิตินะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า statistics นะครับก็คือเป็นวิชาที่ว่าด้วยการ เกี่ยวกับการ ดำเนินการบนข้อมูลนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่อง data นะครับก็คือเรามีข้อมูลมาเราจะมีวิธีการจัดการกับข้อมูลยังไงนะครับ วิชาสถิตินะครับประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ descriptive นะครับก็คือการ บรรยายใช่ไหมครับการ discuss การ พยายามอธิบายนะครับว่าข้อมูลที่มีเนี่ยมันมีแนวโน้มยังไงนะครับ เสร็จแล้วส่วนที่ 2 เราเรียกว่า inferential นะครับ inferential ก็คือการสรุปนะครับ จากการที่เราได้ discuss ได้อธิบายนะครับ พยายามอธิบายข้อมูลแนวโน้มของข้อมูลนะครับ เราก็สรุปผลนะครับ ว่า สิ่งที่ได้จากข้อมูลคืออะไรนะครับ นั่นคือวิชาที่ว่าด้วยสถิตินะครับ สมมุตินะครับเราลองมาดูตัวอย่างนะครับ เรามีชุดของข้อมูลนะครับ เป็นชุดของตัวเลขนะครับ มีเลข 4 เลข 3 นะครับ เลข 1 เลข 6 นะครับ เลข 1 แล้วก็เลข 7 นะครับ อันนี้คือชุดของ Data นะครับ หรือข้อมูลที่เรามีนะครับ เสร็จแล้วเรามีข้อมูลเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 6 จำนวนเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็อยากจะ หาวิธีในการที่จะ represent นะครับ หรือตัวแทนในการที่ จะแสดงผลนะครับของข้อมูลทั้ง 7 ตัวเนี่ยขอโทษทีนะครับ 6 ตัวนี้ จะมีวิธีการในการที่จะ หาตัวแทนนะครับ สำหรับข้อมูลชุดนี้ยังไงนะครับ ก็มีคนคิดว่าบางทีเราสามารถที่จะแทนข้อมูลตัวนี้ด้วยเป็นค่าเฉลี่ยดีไหมนะครับ หรือเป็นข้อมูลตรงกลางดีไหม หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่ ให้ค่าความถี่เยอะสุด นะครับ ทีนี้จากทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เราก็นะครับจริงๆเราก็คือเป็นสิ่งที่นักสถิตินะครับในยุคแรกๆเขาศึกษากันนะครับ ก็คือเรื่องค่ากลางของข้อมูลนะครับ ส่วนแรกก็คือพวกแรกนะครับที่เขาคิดนะครับวิธีในการที่จะ represent ตัวข้อมูลตัวนี้ก็คือเขาจะใช้ค่า average นะครับหรือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ค่ากลางอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะใช้คำว่า typical นะครับหรือว่า middle นะครับก็คือเป็นสมาชิกตัวกลางนะครับ ของข้อมูลตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวสุดท้ายก็คือ central tendency นะครับก็คือแนวโน้มนะครับก็คือข้อมูลที่ ให้ค่าความถี่มากที่สุดนะครับนะเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง3 concept นะครับเป็น concept ในการหาค่ากลางนะครับ ของข้อมูลนะครับมาดูตัวแรกนะครับ การหาค่าเฉลี่ยนะครับ นักสถิตินะครับเขาตั้งชื่อมันว่า Arithmetic นะครับ mean นะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า mean นะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองนะครับ arithmetic mean คืออะไรนะครับมันถูกนิยามนะครับให้เป็น อัตราส่วนนะครับระหว่างผลบวกของข้อมูลทั้งหมดนะครับหารด้วยจำนวนของข้อมูลนั่นเองนะครับซึ่งค่ากลางตัวนี้ใช้บ่อยมากๆนะครับค่าเฉลี่ยนะครับเลขคณิต ก็คือในที่นี้เรามีข้อมูลคือมี 4 3 1 6 1 แล้วก็ 7 นะครับวิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็คือนำข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เป็นตัวเลขเอามาบวกกันให้หมดเลยนะครับ ก็คือจะได้ผลบวกของเลขทั้งหมด 6 ตัวนะครับหารด้วยเลข 6 นะครับซึ่งก็คือ จำนวนของข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่4บวก3ได้7นะครับบวก1ได้8บวก6ได้14นะครับบวกอีก1ได้15นะครับบวกอีก2บวกอีก7นะครับโทษทีนะครับได้22นะครับ ส่วนด้วย6นะครับ ส่วนด้วย6ซึ่งทำให้อยู่ในรูปจำนวน คละนะครับก็ได้6หาร22ได้3ครั้งนะครับเหลือเศษ4ส่วน6นะครับหรือ3เศษ2ส่วน3นะครับถ้าเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะครับก็คือประมาณ 3.6 ซ้ำนะครับ2ส่วน3ได้ 0.6666 นะครับ เพราะฉะนั้น นั่นคือค่ากลางตัวแรกนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองนะครับหรือ arithmetic mean นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูวิธีการหาค่ากลางตัวที่2นะครับอีก concept หนึ่งก็คือเรามีชุดของข้อมูลใช่ไหมครับนักสถิติบางพวกเขาก็คิดว่าเอ้ยเราสามารถแทนค่ากลางใช่ไหมครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วค่ากลางเราก็ลองเอาข้อมูลนะครับมาเรียงลำดับดีไหมแล้วก็ดูว่าตัวที่อยู่ตรงกลางตัวเนี้ยของข้อมูลคืออะไรใช่ไหมครับเนื่องจากข้อมูลของเราเป็นตัวเลขนะครับเราสามารถเอามาเรียงลำดับกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่2นะครับที่ภาษาไทยแปลว่า ขอโทษทีนะครับขอเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับตัวที่2เขาเรียกว่าตัว median นะครับ median นะครับภาษาไทยแปลว่าค่ามัธยฐานนะครับมัธยฐานนะครับคอนเซ็ปต์ของมันก็คือ ตัวสมาชิกตัวกลางนะครับของข้อมูล จริงๆเราจะบอกสมาชิกตัวกลางของข้อมูลก็ไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของมันมาจากคำว่าค่ากลางนะครับก็คือวิขั้นแรกก็คือเขาเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับมาเรียงลำดับนะครับจากน้อยไปหามากนะครับ1 1 3นะครับ4 6แล้วก็7นะครับเราจะเห็นว่าตำแหน่งตรงกลางนะครับตำแหน่งของข้อมูลตรงกลางก็คือเราจะเห็นว่าเนื่องจากจำนวนข้อมูลของเราเป็นเลขคู่นะครับ ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางจะมีอยู่2ตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่4นะครับก็คือระหว่างเลข3กับเลข4เพราะนั้นถัดมานะครับการหาค่า median ถ้าเกิดว่าจำนวนข้อมูลเป็นเลขคู่นะครับเขาก็ให้เราหา mean นะครับหรือค่าเฉลี่ยของไอ้ตำแหน่งตรงกลางนะครับซึ่งก็คือเลข3เลข4เพราะนั้นเราก็เอา3กับ4นะครับมาหาค่า mean นะครับก็คือเราจะได้ว่า มันก็จะเป็น3บวก4นะครับหาร 2 ก็คือ 3.5 นั่นเองนะครับ ก็คือตัวเลขที่อยู่ระหว่าง 3 กับ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าค่ามัธยฐานนะครับ หรือ median นะครับเท่ากับ 3.5 สังเกตนะครับ ค่า mean กับค่า median นะครับจะไม่ใช่ อาจจะไม่เท่ากับ ข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งเลยนะครับที่เรามีนะครับ จะเห็นว่า 3.5 ไม่ได้เท่ากับข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุตินะครับ เรามีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง จำนวนของข้อมูลเป็นเลขคี่ดูบ้างนะครับ สมมุติเรามี 0 7 50 10,000นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ 1 ล้านนะครับ อันนี้ข้อมูล ค่อนข้างแปลกนะครับ 0 7 50 10,000 แล้วก็ 1 ล้านนะครับจำนวนข้อมูลมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เป็นเลขคี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสมาชิกที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือเลข 50 พอดีเลยนะครับตำแหน่งที่ 3 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าค่า median ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องมาหาค่าเฉลี่ยให้เสียเวลานะครับ ตอบเลยนะครับคือ 50 คือตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอตัวอย่างที่2นะครับสำหรับ median ตัวนี้นะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะเพราะ 50 มันแตกต่างจาก 10,000 แล้วก็ 1 ล้านซะเยอะนะครับ เสร็จแล้วค่ากลางตัวสุดท้ายนะครับคำว่าโหมดนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าค่าฐานนิยมนะครับ ค่าฐานนิยมหายังไงนะครับ ก็คือดูว่าในข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ ข้อมูลตัวไหนที่ให้ค่าความถี่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นค่ากลางนะครับ ซึ่งเรียกว่าค่าฐานนิยมนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าจากในชุดข้อมูลนะครับ มีเลขอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เราจะเห็นว่า มีเลข1นะครับอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งถี่มากที่สุด ตัวเลขอื่น 4 3 6 7 นะครับ มีอยู่แค่อย่างละ 1 ตัวนะครับ เพราะนั้นค่าฐานนิยมก็คือเลข1นะครับ เพราะนั้นเราจะได้ว่าค่าโหมดนะครับ หรือค่าฐานนิยมเท่ากับเลข 1 ซึ่งจะสังเกตเห็นว่านะครับ ค่าฐานนิยมเนี่ยมันจะเท่ากับ สมาชิกตัวใดตัวหนึ่งในข้อมูลของเราเสมอนะครับ ก็คือตัวที่มีความถี่สูงสุด ซึ่งแตกต่างจากค่า mean และก็ค่า median นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 วิธีนะครับ สังเกตดูนะครับ ค่า arithmetic mean นะครับ จะใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับ เพราะมันจะเป็นค่ากลางที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนค่า median กับ mode นะครับ ก็ใช้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ มันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เรามีนะครับ วิธีการหาค่ากลางตัวนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะครับ